สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเยาวชน โรงเรียนนครขอนแก่น อำนวยการฝึกซ้อมโดย ท่านผู้อำนวยการปัญญาประเสรกัง บทเพลงแรกที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้ เป็นบทเพลงของแคทริยามารสี ในบทเพลงที่มีชื่อว่า สาวเพชรบุรี ขับร้องโดยนางสาวศิรานีซุยกระเดื่อง และในบทเพลงที่สองเป็นบทเพลงสนุกๆของวัดจักรพันธ์พรบุรีธีรโชติในบทเพลงที่มีชื่อว่า กล่อมนางนอน จะมาขับกล่อมท่านผู้ชมโดย เด็กชายสราวุธมหานุชิต ขอเชิญทุกท่าน รับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
ขอถามสักคำยังคุณคง ทุ่ง กระโจมทอง ไง มีสอง ใจ หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทองบอกเพลงรักลอยล่องสู่ห้อง ใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชร บุรี พบกัน ปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่ มา หา เลยนี่เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักหมายมอง ไม่ วางเว้น ถึงมีสายทอง200 เส้น ก็ไม่เห็น หวังเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืน ฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมาน น้องยอดเขา วัง ยอดเขาสูงพอตั้ง จวนเสียดฟ้า ท้อบนโลกนี้เพียงต้นหญ้า วาสนา จึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ขอถามสักตอน ยังคนคง ทุ่งกระโจมทองไงมีสอง ใจ
นอนเสียเถิดน้องนอนอย่ามัวอาวรณ์อะไรใจ วัน มองฟ้าคืนนี้ไม่มีดวงจันทร์ จะกล่อมจอมขวัญด้วยเพลงชาวนา จะกล่อมจอมขวัญด้วยเพลงชาวนา เฮ้ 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 ไปหน้าหลังข้ามุงจากพื้นปูด้วยฟางไม้ไผ่เหมือนเป็นรังรักของเราชาวนาไรนอนเสียเถิดดวงใจจะกล่อมให้น้องนอน เฮ้เฮ้ เฮ้ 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 นอนเสียเถิดเอวกลมเยือกเย็นสายลมโชยมาผิวอ่อน หลับเสียเถิดนาอย่ามัวอาวรณ์แทนพี่แทนหมอนนุนนอนนิทราแทนพี่แทนหมอนนุนนอนนิทรา ฮ่า เอาฮ่าให้ ตกเป็นเทวีพี่เป็นเทวาวิมานคือนา กว้างใหญ่มีดนตรีคือเสียงสำเนียงกาไก่ดาวช่วยได้นำไทยตามไฟทุกคืน เฮ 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 ตกเป็นเทวีพี่เป็นเทวาวิมานคือนากว้างใหญ่มีดนตรีคือเสียงสำเนียงกาไก่ดาวช่วยได้นำไทยตามคมไฟ ทุกคืน เฮ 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 นอนเสียเถิดน้องนอนอย่ามัวอาวรณ์อะไรใจ วัน มองฟ้าคืนนี้ไม่มีดวงจันทร์ จะกล่อมจอมขวัญด้วยเพลงชาวนา จะกล่อมจอมขวัญด้วยเพลงชาวนา
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงที่พวกเรานำมาแสดงในวันนี้และก่อนจะจากกันขออัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความเจริญของประเทศชาติเป็นความเจริญส่วนรวมซึ่งเกิดจากผลงานหรือผลของการกระทำของคนทั้งชาติถือได้ว่าทุกคนแบ่งหน้าที่กันทำประโยชน์ให้แก่ชาติตามความถนัดและความสามารถและเกื้อกูลกันและกันไม่มีผู้ใดจะอยู่ได้และทำงานให้ประเทศชาติได้โดยลำพังตนเอง พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเยาวชนโรงเรียนนครขอนแก่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ